ดนตรีมีอิทธิพลต่อจิตใจของมนุษย์อย่างเรา มีอิทธิพลต่อต้นไม้ มีอิทธิพลต่อสัตว์น้อยใหญ่ และ วันนี้ มีกรณีนี้ยืนยันให้ชัดเจนขึ้นไปใหญ่เลยว่ามันใช่จริงๆ จากกรณีของลุงเลี้ยงกบนี่แหละค่ะ วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องของลุงฤทธิ์ล้อมคงค่ะ ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงกบ มีอาชีพเลี้ยงกบ แต่ลุงมีเคล็ดลับเฉพาะตัว นั่นก็คือเปิดเพลงลูกทุ่งให้กบฟังทั้งวันทั้งคืน เลี้ยงอยู่10บ่อ มีกบมากกว่า1,000ตัวนะคะ และ 3-4 เดือนลุงก็สามารถนำไปขายได้ เป็นกบที่สุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง ลุงบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่เพลงหยุด กบจะหงุดหงิดอารมณ์ร้ายกัดกันกระโดดหนีบ้างทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเวลา 5 ปีที่ลุงเลี้ยงกบมาเนี่ยลุงใช้วิทยุไป 10 เครื่อง และปัจจุบันลุงก็มีเครื่องสำรองเอาไว้เผื่อเครื่องพังแล้วก็ไฟดับด้วย นี่เป็นเคล็ดลับของลุงฤทธิ์ล้อมคงที่เลี้ยงกบได้เลี้ยงกบดีเนี่ยนะคะ เป็นกบอารมณ์ดีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่จะนำไปเป็นสินค้าไปขายต่อนะคะ ซึ่งก็มีผู้สนใจมาซื้อกบจากลุงเนี่ยมาถึงบ้านเลยไม่ต้องไปวางขายที่ไหน นี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งยืนยันให้เราเห็นชัดเจนว่าดนตรีมีอิทธิพลต่อจิตใจของสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับไปในอดีต นั่นก็คือสมัยกรีกโบราณ นักปราชญ์ชาวกรีกไม่ว่าจะเป็นเพลโตหรือว่าอริสโตเติลก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะ โดยเพลโตเนี่ยบอกว่า แม่ปลอบลูกในเวลาที่ลูกร้องไห้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องอะไรก็ตาม เราจะได้ยินเสียงเพลงที่แม่เห่กล่อมลูก หรือว่าถ้าเราจะย้อนกลับไปแค่ชั่ว ชีวิตที่เราได้มองเห็นในประสบการณ์ของเรา เราก็จะเห็นว่า เพลงหรือว่าดนตรีเนี่ยมีอิทธิพลต่อ ชีวิตมนุษย์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ซะด้วยซ้ำและจนกระทั่งกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ส่วนอริสโตเติลค่ะ บอกว่า เพลงหรือว่าดนตรีมีอิทธิพลต่อมนุษย์ แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีประเภทไหนก็ตาม เพลโตบอกว่า ควรจะฟังเพลงที่มันใสบริสุทธิ์สะอาด แต่อริสโตเติลบอกว่าไม่เป็นไร ฟังเพลงเศร้าบ้างก็ได้ เพราะเพลงเศร้ามันก็จะทำให้อารมณ์เศร้าของมนุษย์นั้นได้คลายลงนะคะ แล้วยังมีหนังสือเรื่องนี้ที่ยืนยันนะคะ มีหนังสือเรื่อง Musical Thought in Ancient Greece นี่นะคะ เป็นหนังสือของเอ็ดเวิร์ด ลิปแมนได้รวบรวมเอาไว้นะคะ มุมมองของชาว กรีกที่มีต่อดนตรี นั่นก็คือดนตรีเนี่ยสามารถเปลี่ยนอารมณ์ของผู้คน แล้วก็ทำให้บุคลิกของคนเนี่ยมั่นคงขึ้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ ดนตรีเนี่ยนะคะมีอิทธิพลต่อโครงสร้างของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ถ้ามองในระดับลึกลงไปเนี่ยจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้มีดนตรีเป็นพื้นฐาน อย่างนั้นเลยนะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของดนตรี เพราะฉะนั้นฟังเพลงเถิดชื่นใจ ดนตรีเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เรานั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนบุคลิกให้มั่นคงขึ้นทำให้เรารื่นรมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม มีเพลงเพื่อที่จะทำให้ใจนั้นได้ผ่อนคลายลงได้บ้าง เพื่อที่จะพร้อมเผชิญในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นี่เป็นเรื่องที่โอ้ป้าหามาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอ้ป้าหาเรื่องติดตามกันได้ค่ะที่นี่ FM91 Trafficpro อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ FM91 Trafficpro แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ